คือวันนี้แต่งชายก็ไม่เหมือนชาย แต่งหญิงก็ไม่เหมือนคน ฉันเป็นอะไรกันแน่ หนูงงตัวเองอะหนูเกิดมาเป็นผู้ชาย โตมาอยากเป็นกระเทย ก็เลยแต่งหญิง แต่วันนี้กลับมาแต่งเป็นเกย์ที่จะแอ๊บแมนอีกทีหนึ่งแต่ออกมาเหมือนทอมโคตร Pride Month เลยแม่ มันยังหวานเกินนะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะเติมหนวดเอาหล่อๆเลยนะ เหมือนอะไรเลอะปาก ว้าวหนุ่มจีนมากห้องน้ำไปทางนี้ครับ
กล้ามเหี่ยวมาก เหมือนคนแก่เล่นกล้ามอะ
ลองจับดู
ยัง
ถ้าฉันเป็นเกย์เกย์วิเกามันยังไม่เอาฉันเลย
บอกมา ส่งกล้องไป
กี่วิวเนี่ยคลิปเนี้ยเดากันสิ
สองหมื่น
โห
โอ้
เยอะจังพี่วี
สองหมื่นเมน
ยังไม่คุ้มกับการแบกไฟขึ้นมาเลย
เอาขี้เก๊กกว่านี้ไหม
ไม่เอาแล้ว อันนี้ก็จะแย่แล้ว ตัวแม่อันเนี้ยเกย์ตัวแม่
ไปกลับไปแต่งหญิงกันต่อ แล้วเดี๋ยวดูนะไอ้ลุคแต่งผู้หญิงฉันอะก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีก มันเป็นผู้หญิงในการ์ตูน เบิกเนตรแล้วค่ะ ทาดา และนี่ตาแบวขนาดนี้ชุดมันก็ต้องยิ่งกว่าแบว โอ๊ยหายใจไม่ออกแล้ว
แบบนี้แหละค่ะพี่นัทมันต้องเสีย
โอ้ยน่ารักมากมากรูบี้จ้าคือวันนี้แต่งชายก็ไม่เหมือนชาย แต่งหญิงก็ไม่เหมือนคน ฉันเป็นอะไรกันแน่จำพี่ได้ไหม
ใครเนี่ย
อืมรูบี้จังเอง แล้วสองลุคเนี้ยเพื่อนๆชอบลุคไหนกัน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ